สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับอย่าลืม ช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเอาไว้เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องของเราทำคลิปต่อไปด้วยนะครับขอบคุณครับ นักข่าวที่มีความน่าเชื่อถือยืนยันลิเวอร์พูลกำลังแสดงความสนใจที่จริงจังในดีลการย้ายทีมของโจชัวคิมมิช สโมสรลิเวอร์พูลทีมดังแห่งศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษ กำลังตกเป็นข่าวลือล่าสุดว่าได้ทำการตัดสินใจแล้วว่าจะใช้ความพยายามอย่างเต็มที่ในการคว้าตัวโจชัวคิมมิชกองกลางตัวรับวัย ยี่สิบแปด ปีจากทีมเสือใต้บาเยิร์นมิวนิกเข้าสู่ทีมในช่วงตลาดซัมเมอร์หลังจบฤดูกาลนี้หลังมีคำยืนยันที่ชัดเจนออกมาว่าลิเวอร์พูลนั้นได้ทำการเฝ้าติดตามสถานการณ์ของนักเตะรายนี้มาได้สักพักใหญ่ๆแล้ว และการที่ตัวของนักเตะรายนี้เหลือสัญญากับบา เยิร์นมิวนิกอีกเพียงแค่ สิบแปด เดือนเท่านั้นก็ยิ่งทำให้ลิเวอร์พูลมีโอกาสในดีลนี้มากยิ่งขึ้นตามไปด้วยโดยล่าสุดก็เป็นทางด้านของคริสเตียนฟอร์นักข่าวชื่อดังและมีความน่าเชื่อถือจากสปอร์ตบิดได้ออกมาให้ข่าวสำคัญด้วยการโพสต์เอ็กล่าสุดเมื่อช่วงค่ำคืนที่ผ่านมาโดยกล่าวว่าจากข่าวที่ผมได้ยินมานั้นดูเหมือนว่าลิเวอร์พูลได้แสดงความสนใจที่จริงจังเป็นอย่างมากในดีลการย้ายทีมของโจชัวคิมมิชกองกลางวัย ยี่สิบแปด ปีและต้องการที่จะคว้าตัวเข้าสู่ทีมในช่วงตลาดซัมเมอร์นี้และนอกจากลิเวอร์พูลแล้วนั้นก็ยังมีสโมสรอื่นอย่างแมนเชสเตอร์ซิตี้ที่ก็แสดงความชัดเจนว่าอยากได้ตัวโจชัวคิมมิชเข้าสู่ทีมเป็นอย่างมากด้วยเช่นเดียวกัน อันซึ่งนั่นอาจจะทำให้มีความเป็นไปได้ที่สโมสรชื่อดังทั้งสองสโมสรนี้จะเปิดศึกแย่งตัวโจชัวคิมมิชในช่วงตลาดซัมเมอร์นี้โดยคริสเตียนฟอร์ยืนยันว่าลิเวอร์พูลยังคงมองหาการเสริมทัพผู้เล่นตำแหน่งกองกลาง ที่มีประสิทธิภาพเข้าสู่ทีมและที่ผ่านมานั้นทางด้านของโจชัวคิมมิช ก็ทำหน้าที่ในตำแหน่งกองกลางตัวรับได้อย่างยอดเยี่ยมจนถูกยกย่องว่าเป็นหนึ่งในกองกลางตัวรับที่ดีที่สุด ในยุโรป ในเวลานี้และที่สำคัญโจชัวคิมมิชนั้นยังสามารถลงเล่นในตำแหน่งแบ็คขวาได้เป็นอย่างดีอีกด้วยซึ่งงอนักเตะที่สามารถเล่นได้หลายตำแหน่งนั้น ถือเป็นนักเตะที่ทางเจอร์เก้นคล็อปนั้นชื่นชอบเป็นอย่างมากและประกอบกับการที่หลังจบฤดูกาลนี้โจชัวคิมมิช จะเข้าสู่ช่วงสัญญาปีสุดท้ายกับบาเยิร์นมิวนิกซึ่งนั่นถือเป็นความกดดันแบบสุดๆที่อาจจะต้องยอมปล่อยตัวนักเตะรายนี้ออกจากทีมไปในราคาที่ถูกมากๆถ้าหากต่อจาก นี้ไปทางบาเยิร์นมิวนิกนั้นไม่สามารถต่อสัญญากับโจชัวคิมมิชได้เป็นผลสำเร็จโดยคาดการณ์กันว่าหลังจบฤดูกาลนี้โจชัวคิมมิชน่าจะย้ายออกจากบาเยิร์นมิวนิกค่อนข้างแน่เพราะจนป่านนี้ตัวของเขานั้นก็ยังไม่มีความคิดที่จะต่อสัญญากับต้นสังกัดแต่อย่างใด โดยคาดว่าค่าตัวในการย้ายทีมของโจชัวคิมมิชนั้นน่าจะอยู่ที่ประมาณ สามสิบ ล้านปอนด์เท่านั้นเพราะนักเตะกำลังเข้าสู่ช่วงสัญญาปีสุดท้ายและถ้าหากทางบาเยิร์นมิวนิกไม่เร่งขายนักเตะรายนี้ออกจากทีมไปแล้ว หลักก็จะมีโอกาสที่จะเสียเขาไปแบบฟรีๆถ้าถึงช่วงตันปีหน้าดังนั้นในตอนนี้บาเยิร์นมิวนิกจึงไม่เหลือทางเลือกมากนักแถมในตอนนี้ทั้งลิเวอร์พูลและแมนเชสเตอร์ซิตี้ก็กำลังรุกหนักในดีลนี้ดังนั้นต้องมารอลุ้นไปพร้อมกันว่าระหว่างลิเวอร์พูลกับแมนเชสเตอร์ซิตี้ทีมไหนจะประสบความสำเร็จและคว้าตัวโจชัวคิมมิชเข้าสู่ ทีมได้เป็นผลสำเร็จกันแน่ โดมินิกโซบอสไลยกย่องแฟนบอลลิเวอร์พูลดีที่สุดในโลก และบรรยากาศที่แอนฟิลด์ก็ไม่ผิดไปจากที่จินตนาการเอาไว้ในตอนแรก โดมินิกโซบอสไลกองกลางรูปหล่อของลิเวอร์พูลที่ในตอนนี้ถือเป็นหนึ่งในนักเตะที่ได้รับความนิยมอย่างรวดเร็วจากแฟนบอลลิเวอร์พูลทั่วโลกทั้งทั้งที่เพิ่งจะย้ายมาร่วมทีมลิเวอร์พูลเมื่อช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมาหรือเพียงแค่ หก เดือนเท่านั้น และในวันนี้ทางด้านของโดมินิกโซบอสไลนั้น ก็ได้ออกมาให้สัมภาษณ์ล่าสุดโดยพูดถึงแฟนบอลลิเวอร์พูลที่เข้ามาส่งเสียงเชียร์ที่สนามแอนฟิลด์ในทุกๆนัดในฤดูกาลนี้ว่าคือสิ่ง งอที่ยอดเยี่ยมที่สุดของการเป็นอาชีพนักฟุตบอลเลยก็ว่าได้ โดยทางด้านของโดมินิกโซบอสไลได้ออกมาให้สัมภาษณ์ถึงความประทับใจกับการค้าแข้งกับลิเวอร์พูลในช่วง หก เดือนแรกผ่านทางเว็บไซต์ทางการของสโมสร ลิเวอร์พูล ดอท คอม โดยกล่าวว่า ผมเพิ่งย้ายมาร่วมทีมลิเวอร์พูลได้ไม่นาน แต่ก็ได้รับความรักจากแฟนบอลลิเวอร์พูลเป็นอย่างดีทุกคนสนับสนุนผมทั้งในและนอกสนาม เราเหมือนกับเป็นครอบครัวเดียวกันนั่นคือความโดดเด่นของแฟนบอลที่นี่ลิเวอร์พูลคือหนึ่งในสโมสรที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในโลกและแฟนบอลลิเวอร์พูลก็น่าทึ่งมากๆผมเคยได้รับรู้ถึงบรรยากาศอันยอดเยี่ยมของค่ำคืนที่สนามแอนฟิลด์มาแล้วครั้งหนึ่งสมัยที่ผมยังค้าแข้งอยู่กับเรดบูลซัลซ์บวร์กและได้มาลงแข่งขันฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกแต่ในตอนนั้นผมมาในฐานะทีมคู่แข่งและบรรยากาศค่ำคืนที่สนามแอนฟิลด์มันก็น่าขนลุกมากๆแน่นอนว่าฤดูกาลนี้เป็นฤดูกาลแรกของผมกับลิเวอร์พูลฟอร์มการเล่นของผมนั้นอาจจะยังไม่เต็มที่ หนึ่งร้อย เปอร์เซ็นต์ และมีอีกหลายอย่างที่ต้องปรับปรุงแต่เพื่อนร่วมทีมทุกคนก็ช่วยผมได้มาก ในการปรับตัวแน่นอนว่าการลงเล่นให้กับลิเวอร์พูลนั้นเราต้องทำผลงานให้ได้แบบเต็มที่ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่สำหรับบอผมแล้วผมอยากทำให้ได้ หนึ่งร้อยสิบเปอร์เซ็นต์ ในทุกๆนัดที่ได้รับโอกาสลงสนามตอนนี้ผมกำลังมีความสุขและสนุกมากๆกับการค้าแข้งกับลิเวอร์พูลและสถานการณ์ของทีมในเวลานี้ก็อยู่ในจุดที่ดีมากๆตอนนี้ผมได้รับความรักจากทุกคนแล้ว และขอขอบคุณทุกคนมากๆที่ให้ความรักกับผมในฐานะผู้เล่นหมายเลขแปดคนใหม่ ผมสัญญาว่าจะทำผลงานให้ดีที่สุด ในทุกๆนัด ที่ได้รับโอกาสลงสนามและผมก็หวังว่าผมจะมีความสุขและสนุกสนานกับการค้าแข้งกับลิเวอร์พูลไปอีกยาวนานแต่ตอนนี้ผมยังไม่มีเพลงของตัวเองเลยโซบอสไหลหัวเราะและหวังว่าสักวันหนึ่งผมจะมีเพลงเชียร์ของตัวเองเหมือนกับผู้เล่นรายอื่นๆและมันจะต้องมีความสุขมากๆอย่างแน่นอนถ้าหากได้ยินแฟนบอลทั้งสนามร้องเพลงและเรียกชื่อของผม นักข่าวดังยืนยันลิเวอร์พูลกำลังให้ความสนใจไมเคิลโอลิเซ่เป็นอย่างมากแต่การย้ายทีมอาจไม่เกิดขึ้นถ้าหากลิเวอร์พูลสามารถต่อสัญญาโมซาลาห์ได้มีรายงานข่าวความเคลื่อนไหวล่าสุดเกี่ยวกับดินการย้ายทีมของไมเคิลโอลิเซ่ตัวรุกจากสโมสรคริสตัลพาเลซที่ในตอนนี้กำลังตกเป็นเป้าหมายการเสริมทัพของหลายทีมในพรีเมียร์ลีกโดยเฉพาะกับทางด้านของลิเวอร์พูลและแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแต่ถึงอย่างนั้นก็ดูเหมือนว่าทางคริสตัลพาเลซไม่เต็มใจที่จะปล่อยตัวไมเคิลโอลิเซ่ออกจากทีมในช่วงตลาดหน้าหนาวนี้แต่อย่างใด ดังนั้นความเป็นไปได้ในการที่ไมเคิลโอลิเซ่จะได้ย้ายทีมนั้นน่าจะเป็นช่วงตลาดซัมเมอร์หลังจบฤดูกาลนี้โดยรายงานล่าสุดนี้มาจากเดวิด ลินสายข่าวชื่อดังได้ออกมาพูดเรื่องนี้ผ่านทางช่อง YouTube ส่วนตัวของเขาโดยกล่าวว่า ไมเคิลโอลิเซ่ตัวรุกจากสโมสรคริสตัลพาเลซนั้นกำลังเป็นที่ต้องการของหลายทีมในพรีเมียร์ลีกเป็นอย่างมาก และความเก่งกาจของเขานั้นเพิ่งจะมีออกมาให้เห็นในฤดูกาลนี้และในตอนนี้ตัวของผมนั้นสามารถยืนยันได้ว่าลิเวอร์พูลนั้นกำลังให้ความสนใจในตัวของไมเคิลโอลิเซ่มากเป็นพิเศษ และทางเจอร์เก้นคล็อปนั้นก็ชื่นชอบในตัวของไมเคิลโอลิเซ่เป็นอย่างมากและอยากที่จะคว้าตัวเข้าสู่ทีมให้ได้ถ้ามีโอกาสแต่ถึงอย่างนั้นตัวของเดวิดลินก็ยืนยันว่าลิเวอร์พูลนั้นไม่เคยสงสัยในความสามารถของไมเคิลโอลิเซ่แต่การย้ายทีมของตัวรุกชาวฝรั่งเศสรายนี้อาจจะไม่เกิดขึ้นที่ลิเวอร์พูลถ้าหากว่าลิเวอร์พูลสามารถต่อสัญญาฉบับใหม่ ให้กับโมซาลาห์ได้เป็นผลสำเร็จนั่นก็เพราะว่านักเตะทั้งสองคนนี้เล่นในตำแหน่งเดียวกันและดูเหมือนว่าโมซาลาห์นั้นจะเก่งกว่าไมเคิลโอลิเซ่อยู่พอสมควรเลยทีเดียว แต่ถึงอย่างนั้นไมเคิลโอลิเซ่ ก็ถือได้ว่าเป็นตัวเลือกที่ดีในการนำเข้ามาเป็นแบ็กอัพให้กับโมซาลาห์ในอนาคตใช่ผมได้ยินข่าวมาว่าลิเวอร์พูลกำลังจะต่อสัญญาฉบับใหม่ให้กับโมซาลาห์ในเร็วๆนี้และการต่อสัญญาเพิ่มเติมนั้นน่าจะมีอย่างน้อย สองถึงสาม ปีเลยทีเดียว นั่นก็เพราะว่าในตอนนี้สภาพร่างกายของโซลานั้นยังฟิตสมบูรณ์เต็มที่และสามารถเล่นฟุตบอลในระดับสูงได้อีกหลายปีโดยไม่ต้องเป็นตัวสำรองให้กับใคร ดังนั้นการที่ลิเวอร์พูลจะดึงตัวไมเคิลโอลิเซ่เข้าสู่ทีมในช่วงตลาดซัมเมอร์นี้ตัวผมมองว่ามันไม่น่าจะเป็นสิ่งที่สมเหตุสมผล แต่ถ้าหากว่าไมเคิล โอลิเซ่ยังไม่มีการย้ายทีมเกิดขึ้นแล้วและก็เชื่อได้ว่าลิเวอร์พูลน่าจะติดต่อกลับไปที่นักเตะรายนี้ในภายหลังอย่างแน่นอนดังนั้นไมเคิลโอลิเซ่จะได้ย้ายทีมหรือไม่นั้นก็ขึ้นอยู่กับการต่อสัญญาของโมซาลาห์เพียงอย่างเดียวเท่านั้นที่จะเป็นผู้กำหนดชะตาของปีกอายุน้อยจากคริสตัลพาเลซรายนี้ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับอย่าลืม ช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเอาไว้เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องของเราทำคลิปต่อไปด้วยนะครับขอบคุณครับ